ไมค์กากเพชรนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
มันตกน้ำ
ใครทำครับผมใครทำตกน้ำครับ
นั่นนั่นบักค้างๆเท่านั้น
แกปเปอร์เหรอฮะ
ไม่มันมันเป็นมันเป็นอ่าคอน
<laughs> เอ็ก อุบิเหตุนิดหน่อยมันอุบิเหตุนิดหน่อย
ผู้เล่นผู้เล่นมันเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่ง
ไม่เป็นไรฮะนิดหน่อยฮะ
ครับแต่แกปเปอร์ไม่ได้ทำแกปเปอร์ไม่ได้ทำ
ครับผม
แกเปอร์ไม่ได้ทำเลยแต่มันแค่
นิดหน่อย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 
มันแค่ถือลงไปร้องในในน้ำเฉยๆครับ
ครับนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ไม่เสียหาย
แกปเปอร์ถือถือลงไปนิดเดียวแล้วก็จุ่มนิดเดียวปุ๊บ
มันมันจะไอ้ลองจุ่มลงไป
อย่างนี้แค่นี้ ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย
อ่า
ไม่เสียหายไม่เสียหาย
ทำ
ไม่ใช่
แกปเปอร์ทำอย่างนี้เลยแกปเปอร์ทำอย่างนี้เลย
อ่ะ กูเมื่อยสักครับ โอ้ย เขาคิดว่าตัวเองน่ารักเหรอเขาทำแบบนี้
ปนู ปปนูไปตีแกปเปอร์เลย
อ๋อ
อยากบอกว่าฮักฮักเจ้าเบิดใจจักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เจ้ามาเป็นแฟนอ้ายพร้อมสิเปย์เงินทองรถขี่สร้อยแหวนเว้าเป็นแปนอ้ายอยากได้เจ้ามาเป็นลูกไผอีแม่ โอ้